สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ ทาง FM 107.25 MHz สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร รายการของเราออกอากาศทุกวันจันทร์และวันพุธ เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาที วันนี้ดิฉันพรวี ธานิเทศรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เนื่องจากว่า 2-3 วันก่อนนะคะ ได้ไปอ่านนิยายของ E.M. Forster นักประพันธ์ชื่อดังชาวอังกฤษค่ะ ซึ่งเขาก็มักจะมีคำพูดคมๆที่น่าประทับใจเขียนไว้ในนวนิยายของเขานะคะ และดิฉันก็ไปอ่านเจอคำคมอันนึงที่เขากล่าวไว้เกี่ยวกับเรื่องใกล้ๆตัวของเรา เขากล่าวไว้ว่า The main facts in human life are five: birth, food, sleep, love and death. ซึ่งก็แปลว่า main facts นะคะ ก็คือความจริงหลัก ข้อเท็จจริงหลัก 5 ประการในชีวิตมนุษย์นะคะ Main facts in human life are five ก็มีความจริงหลัก 5 ประการในชีวิตมนุษย์ของเรานะคะ ก็ได้แก่การเกิด birth อาหาร food sleep การนอน love ความรัก และ death ความตายนะคะ ฟังเผินๆก็เหมือนจะเป็นคำพูดธรรมดาทั่วๆไป แต่พอพิจารณาอย่างจริงจังแล้วก็จะเห็นว่าเป็นความจริงพื้นฐานเป็นสัจธรรมในชีวิตมนุษย์เราทุกคนเลยก็ว่าได้นะคะ สุดท้ายเรื่องหลักในชีวิตของเราก็มีเพียงเท่านี้เองค่ะ การเกิด อาหาร การได้นอนหลับพักผ่อน ความรัก แล้วก็ความตาย และในวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะขอนำเสนอหนึ่งใน Main Facts in Human Life ที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราที่สุดในทุกๆวันนั่นก็คือ food นั่นเองค่ะ ซึ่งก็คืออาหารนั่นเองนะคะ โดยดิฉันก็ได้ไปค้นคว้าข้อมูลนะคะ แล้วก็อ่านเจอบทความที่น่าสนใจจากเว็บไซต์ barrioisis.com ที่ได้นำเสนอถึง Food History หรือว่าประวัติศาสตร์อาหารจานที่เราคุ้นเคยไว้ได้อย่างน่าสนใจทีเดียวค่ะ ก็เชื่อกันว่าคุณผู้ฟังก็คงจะมีเมนูอาหารที่ชื่นชอบกันเป็นพิเศษ บางคนก็รับประทานในทุกๆวัน บางคนก็รับประทานเนื่องในโอกาสพิเศษต่างๆ อาหารจึงกลายเป็นหนึ่งในการแสดงความยินดี การเฉลิมฉลอง หรือแม้กระทั่งเป็นเครื่องหมายของความศักดิ์สิทธิ์ ในบทความที่ฉันไปอ่านเจอมานี้ก็ได้นำเสนอถึงที่มาที่ไปแล้วก็ข้อมูลสนุกๆที่เกี่ยวกับอาหารที่เราคุ้นเคย ที่ล้วนมีประวัติศาสตร์น่าสนใจ อาหารบางชนิดก็เกิดจากความบังเอิญ บางชนิดก็มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนาน จะมีอาหารชนิดไหนบ้าง หรือว่าจะเป็นเมนูโปรดของใครบ้างหรือไม่นั้น เราลองมารับฟังกันนะคะ เรามาเริ่มที่อาหารชนิดแรกค่ะ pretzel pretzel P R E T Z หรือ C E L นะคะ pretzel เชื่อว่าหลายๆ คนก็คงรู้จัก pretzel นี้ดีนะคะ โดยรู้จักจากแบรนด์ขนมชื่อดังอย่าง Auntie Anne's Auntie หมายถึงคุณป้านะคะ A U N T I E Auntie Anne's ก็คือหมายถึงว่าเป็น pretzel ของคุณป้าแอน Auntie Anne's นี่เป็นแบรนด์ขนมชื่อดังจากแลงคาสเตอร์รัฐเพนซิลเวเนียนะคะในประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วเจ้า Pretzel นี้ไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจาก Auntie Anne's หรือว่าป้าแอนที่เราคุ้นเคย แล้วก็ยังไม่ใช่ขนมของสหรัฐอเมริกาอีกด้วย จริงๆแล้ว Pretzel นี้ถือกำเนิดในช่วงคศ 610 นะคะ โดยกลุ่มนักบวชที่ออกเผยแพร่ศาสนาในแถบประเทศอิตาลีและฝรั่งเศส ซึ่งเกิดจากการสอนและเผยแพร่ศาสนาในเรื่องของบทสวดและพระประวัติของพระเยซูให้กับเด็กๆ นักบวชเหล่านี้ก็เลยได้ทำ Pretzel ขึ้นจากเศษขนมปัง แล้วก็นำมาทอเป็นรูปเครื่องหมาย Trinity นะคะ Trinity หรือว่าพระตรีเอกานุภาพนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวแทนของพระบิดาหรือว่า the Father พระบุตร the Son and พระจิตหรือว่า the Holy Spirit ซึ่งเจ้าขนมในรูปเครื่องหมาย Trinity นี้ ก็ทำขึ้นเพื่อมอบเป็นรางวัลให้แก่เด็กๆ ที่ศึกษาบทสวดในโบสถ์นั่นเอง และก็ถูกส่งขยายต่อไปยังประเทศเยอรมนีนะคะจนในภายหลัง Pretzel จึงกลายเป็นขนมประจำชาติของเยอรมนี และในช่วงคศ 1800 ที่มีการอพยพของชาวเยอรมันเข้าสู่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งชาวเยอรมันที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในรัฐแถบรัฐเพนซิลเวเนียนี้ก็ได้นำ Pretzel เข้ามาแล้วก็ทำให้เจ้า Pretzel นี้เป็นที่นิยมในอย่างมากในสหรัฐอเมริกา จนกลายมาเป็นแบรนด์ดังอย่าง Auntie Anne's ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ดิฉันได้เคยไปอ่านเจอประวัติของแอนไบรเลอร์หญิงชาวอเมริกันผู้ก่อตั้งร้านขนม Auntie Anne's ซึ่งโด่งดังไปทั่วโลกนี้นะคะ ซึ่งในที่บทความนั้น เธอได้เล่าให้ฟังว่าเธอเคยเป็นชาวอามิชมาก่อน นี่ก็ขอเพิ่มเกร็ดความรู้เกี่ยวกับชาวอามิชนิดนึงนะคะ ชาวอามิชนี้เป็นกลุ่มคนที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายอนาแบปทิสต์ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในนิกายของศาสนาคริสต์นะคะ ที่มีเอกลักษณ์ในการดำรงชีวิตที่เคร่งครัด หรือว่า strict นั่นเองค่ะ ทั้งในการนับถือศาสนา จารีตประเพณี การแต่งกาย โดยชาวอามิชนี้ยังใช้รถเทียมม้าเป็นยานพาหนะ แล้วก็ปฏิเสธความเจริญของโลกสมัยใหม่ เช่นไม่ใช้ไฟฟ้า พวกเขายังทำเกษตรกรรม ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ในแบบดั้งเดิม เรียกว่าเมื่อ100 ปีที่แล้วเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวนี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ ชาวอามิชทุกคนจะถูกสอนไม่ให้ละโมบโลภมาก และให้ศรัทธาในพระเจ้า สมัยที่แอนไบเลอร์ยังเด็ก เธอก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเด็กอามิชทั่วๆไป คือช่วยงานที่บ้านแล้วก็ในฟาร์ม จนกระทั่งเมื่ออายุ 12 แอนไบเลอร์ก็ได้ออกมาจากบ้าน จนได้มาเห็นเมืองใหญ่นะคะ ซึ่งก็ทำให้เธอตื่นตาตื่นใจกับโลกที่ปรากฏตรงหน้า และนั่นก็ทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามนะคะ เกี่ยวกับความเป็นอามิชที่เธอใช้ชีวิตมาอยู่ตลอด 12 ปี และเมื่อถึงวัยที่สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นอามิชต่อไปหรือไม่ แอนไบเลอร์ก็ตัดสินใจออกจากการเป็นอามิช เพราะเธอมองว่าชีวิตของชาวอามิชนั้นเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ที่ทำให้เธอหายใจไม่ออก แต่เธอก็ยังมีความทรงจำดีๆจากการที่ช่วยคุณแม่ทำขนม ซึ่งในสมัยเด็กนั้นเธอไม่ชอบทำขนมเอาซะเลยนะคะ แต่เพราะว่ารู้สึกเหนื่อยกับการที่ต้องช่วยคุณแม่อยู่ตลอด แต่กลับกลายเป็นว่าณปัจจุบันนี้เธอก็ได้กลายเป็นคนทำขนมให้คนทั่วโลกได้ลิ้มรสแล้วก็เป็นที่นิยมกันโดยทั่วไปนั่นเองค่ะ ประวัติอาหารอีกหนึ่งอย่างต่อมานะคะ ก็เป็นอาหารจานที่เราอาจจะคุ้นหูหรือบางคนก็เป็นอาหารจานโปรดกันทีเดียวค่ะ ซึ่งก็คือ Caesar Salad นั่นเองค่ะ Caesar Salad เมื่อได้ยินชื่อนี้นะคะ ก็ทำให้นึกถึงจูเลียสซีซ่าแม่ทัพผู้ปกครองชาวโรมันขึ้นมาในทันที แต่จริงๆแล้วเจ้า Caesar Salad นี้นะคะ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจูเลียสซีซ่าผู้ยิ่งใหญ่เลยแม้แต่น้อยค่ะ Caesar Salad นี้กำเนิดมาจากซีซ่าคาร์ดินีเป็นชาวอิตาลีที่ทำการอพยพนะคะในภาษาอังกฤษกริยาอพยพนี้ใช้เป็นกริยาก็คือ migrate M I G R A T E นะคะ migrate เข้ามาอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยในปีคศ 1917 ถึง 1933 สหรัฐอเมริกามีนโยบายห้ามการค้าขายผลิตแล้วก็ขนส่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาด ทำให้ซีซ่าคาร์ดินีนี้เกิดไอเดียที่สุดแสนจะบรรเจิดขึ้นมา โดยซีซ่าได้ทำการย้ายถิ่นฐานของตนอีกครั้งเพื่อไปเปิดร้านอาหารและก็ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเมืองทิคัวนาประเทศเม็กซิโก ทำให้ชาวอเมริกาผู้โหยหาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต้องเดินทางลงใต้เพื่อข้ามประเทศไปยังเม็กซิโกนั่นเอง ร้านของซีซ่านี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนทำให้วัตถุดิบในการทำอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการ และด้วยความที่ลูกค้ามึนเมาแต่ก็ยังต้องการรับประทานอาหาร ซีซ่าจึงนำผักที่เหลือต่างๆนะคะ ที่อยู่เหลืออยู่ในครัวนั้นนำมาจับคลุกเคล้าให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำมันมะกอกนะคะ หรือที่เรียกว่า olive oil น้ำ lemon lemon L E M O N ก็คือมะนาวลูกเหลืองสีเหลืองๆลูกใหญ่ๆนะคะ lemon ถ้า lime L I M E จะเป็นมะนาวสีเขียวลูกเล็กแบบของบ้านเรา ในที่นี้เขาใช้ olive oil lemon and black pepper หรือว่าพริกไทยดำนะคะ แล้วก็ Worcester sauce มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ mix together แล้วก็นำไปเสิร์ฟให้กับลูกค้า เพื่อใช้เป็นน้ำสลัดหรือเป็น salad dressing ผลปรากฏว่ากลับกลายเป็นที่ชื่นชอบอย่างมาก โดยเฉพาะในหมู่ลูกค้าที่เป็นดาราที่เดินทางมากินอาหารที่ร้านของซีซ่า จึงทำให้ซีซ่าสลัดถือกำเนิดขึ้นอย่างบังเอิญนั่นเองนะคะ แล้วก็กลายมาเป็นเจ้าซีซ่าสลัดที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันนี้นะคะ อีกหนึ่งอาหารนะคะที่อยู่ใน list ของ Food History ด้วยก็คือ croissant ซึ่งเป็นเบเกอรี่ยอดฮิตของไทยเราในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ croissant สะกดว่า C R O I S S A N T นะคะ croissant คือขนมปังที่ทำมาจากแป้งและเนยเป็นส่วนผสมหลัก หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อขนมปังรูปพระจันทร์เสี้ยวนะคะ เนื่องจากคำว่า croissant นี้เป็นคำในภาษาฝรั่งเศส ที่แปลว่าพระจันทร์เสี้ยว ส่วนในภาษาอังกฤษนะคะ คำศัพท์ที่หมายถึงว่าพระจันทร์เสี้ยวคือ crescent C R E S C E N T มีการสะกดที่ค่อนข้างคล้ายๆกับ croissant เหมือนกันนะคะ แต่ภาษาอังกฤษพระจันทร์เสี้ยวคือ crescent นอกจากนี้แล้ว เจ้าครัวซองนี้เองก็เป็นอาหารหลักตามร้านขนมต่างๆในฝรั่งเศสอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นครัวซองก็ไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากฝรั่งเศสอย่างที่หลายๆคนเข้าใจกันนะคะ เล่ากันว่าแท้จริงแล้วครัวซองนี้มีต้นกำเนิดมาจากกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย ถูกดัดแปลงมาจาก คิฟเฟล ซึ่งเป็นขนมรูปทรงพระจันทร์เสี้ยว ตามชื่อคิฟเฟลที่แปลว่าพระจันทร์เสี้ยวในภาษาเยอรมันนะคะ จะเห็นว่าเจ้าขนมนี้ถูกเรียกชื่อในภาษาต่างๆ ตามรูปทรงของตัวขนมนี้เองนะคะ ซึ่งเหตุการณ์เจ้าขนมคิฟเฟลนี้เกิดขึ้นในช่วงราวๆปี 1683 จากเหตุการณ์สงครามระหว่างเติร์กและเวียนนา โดยจักรวรรดิออตโตมันของชาวเติร์กได้ส่งกองทัพเข้าไปปิดล้อมเพื่อยึดกรุงเวียนนา ตีเมืองอยู่หลายครั้งหลายเดือนก็ยังไม่สามารถทำลายกำแพงเมืองกรุงเวียนนาได้ จนกระทั่งกองทัพชาวเติร์กได้คิดค้นอุบายขุด อุโมงค์ลอดใต้กำแพงเมืองเพื่อให้เข้าไปโจมตีเมืองได้ ซึ่งเหล่าเชฟเบเกอรี่แล้วก็คนทำขนมปังในกรุงเวียนนาก็รับหน้าที่ เข้าเวรกะดึกนะคะ หรือว่า night shift นะคะ ก็คือเวรกะดึก เจ้าเหล่าเชฟเบเกอรี่ทั้งหลายเนี้ยก็เลยได้ยินเสียง ขุดเจาะอุโมงค์ของทหารเติร์ก จึงได้ส่งสัญญาณเตือนกับทหารรักษาเมือง เพื่อผนึกกำลังกับกองทัพของกษัตริย์จอห์นที่ 3 แห่งโปแลนด์ มาขับไล่กองทัพของออตโตมันจนสามารถป้องกันและรักษากรุงเวียนนาไว้จนได้ หลังจากชัยชนะครั้งนั้นนะคะ เหล่าเชฟเบเกอรี่แล้วก็คนทำขนมปังในกรุงเวียนนา จึงได้จัดงานเฉลิมฉลองด้วยการทำขนมปังรูปพระจันทร์เสี้ยว เลียนแบบสัญลักษณ์บนธงของเติร์กและเรียกขนมปังดังกล่าวว่า คิฟเฟลนั่นเองค่ะ ต่อมาในช่วงปี 1770 หลังจากพระนางมารีอองโตเนต เจ้าหญิงจากกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียได้เข้าพิธี อภิเษกสมรสกับพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 และก็ทรงย้ายมาประทับอยู่ที่ฝรั่งเศส ด้วยความที่คิดถึงบ้านเกิดและขนมคิฟเฟล พระนางมารีอองโตเนตก็เลยสั่งให้พ่อครัวทำขนมคิฟเฟลนี้ขึ้นมา จนข่าวนี้แพร่กระจายออกไปทำให้คิฟเฟลเป็นที่รู้จักมากขึ้น และกลายเป็นเทรนด์ของขนม เป็นเทรนด์ขนมของเหล่าราชวงศ์แล้วก็ชนชั้นสูงในฝรั่งเศส ซึ่งคิฟเฟลที่พ่อครัวทำนั้นใช้กรรมวิธีแบบใหม่ จึงมีเนื้อสัมผัสที่ต่างไปจากเดิม จึงมีการแปลงโฉมคิฟเฟลใหม่เป็นครัวซอง และก็เกิดความนิยมไปทั่วประเทศฝรั่งเศส ฉะนั้นถ้าจะบอกว่าครัวซองเกิดในประเทศฝรั่งเศสก็ไม่ได้ผิดแต่อย่างใดนะคะ แต่ถ้าจะลงลึกว่าครัวซองได้แรงบันดาลใจมาจากคิฟเฟล ซึ่งเป็นของชาวออสเตรียก็จะยิ่งเข้าใจขนมอบชนิดนี้มากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ พอรู้จักที่มาที่ไปของขนมที่เราโปรดปรานก็จะยิ่งทำให้ ทานขนมได้อร่อย และก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ และก็มาถึง Food History อย่างสุดท้ายนะคะ จริงๆ ไม่เรียกว่าเป็น food นะคะ เป็น drink แต่ก็เป็น a kind of food เป็นสิ่งที่รับประทานเข้าไปเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็คือ coffee นั่นเองค่ะ coffee หรือว่ากาแฟค่ะ C O F F E E coffee กาแฟเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มยอดนิยมหรือว่าเป็น favorite drink ของคนทั่วโลกนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนับพันปี โดยเชื่อกันว่าคำว่ากาแฟหรือว่า coffee มาจากคำว่า kaffa kaffa K A H W A นะคะในภาษาอาหรับิก ซึ่งแปลว่าไม่อยากอาหาร โดยเชื่อกันว่าเดิมทีแล้วกาแฟถูกค้นพบเมื่อ 1,200 ปีที่แล้วเลยทีเดียวในแถบเอธิโอเปียนะคะ เขตคาฟา ซึ่งก็มีความเชื่ออีกว่าเจ้าเขตคาฟานี่อาจจะเป็นที่มาของคำว่า coffee อีกทางหนึ่งก็ได้ ตามประวัติเล่าว่า เจ้าการค้นพบ coffee หรือว่ากาฟานี้เกิดจากกลุ่มคนเลี้ยงแกะนะคะ ซึ่งมีคนเลี้ยงแกะนี้เป็น มีชื่อภาษาอังกฤษเป็นศัพท์ว่า shepherd นะคะ หมายถึงว่าคนเลี้ยงแกะ shepherd S H E P H E R D กลุ่มคนเลี้ยงแกะหรือว่า shepherd นี้เฝ้าฝูงแกะได้เห็นอาการผิดปกติของแกะเมื่อกินลูกเบอร์รี่สีแดงสดเข้าไป กลุ่มคนเลี้ยงแกะนี้ก็เลยลองรับประทานลูกเบอร์รี่ดังกล่าว แล้วก็รู้สึกมีพลังแล้วก็รู้สึกตื่นตัว สามารถเฝ้าฝูงแกะได้เป็นเวลานานโดยไม่รู้สึกง่วง หลังจากข่าวแพร่ออกไปนักบวชจากอารามใกล้เคียงก็ได้ทำการนำเจ้าลูกเบอร์รี่สีแดงดังกล่าวนั้นมาหาวิธีการปรุงทำอยู่หลายวิธีนะคะ จนกระทั่งค้นพบวิธีการที่ทำให้กลายเป็นเครื่องดื่มสีดำที่เอาไว้ดื่มระหว่างทำการสวดมนต์รอบดึก ชาวอาระเบียจึงเรียกพื้นที่นี้ว่าคาฟาหรือว่าคาเฟซึ่งแปลว่าพลัง ภาษาอังกฤษพลังก็คือใช้คำว่า strength นะคะ S T R E N G T H หรือว่าความกระปรี้กระเปร่าค่ะ vigor V I G O R ชาวตุรกีเรียกว่าคาเฟ่ต่อมาการเรียกชื่อกาแฟจึงเปลี่ยนแปลงไปตามแหล่งต่างๆของโลก เช่น coffee หรือที่ในภาษาอังกฤษนะคะ นั่นแหละค่ะ C O F F E E coffee ซึ่งเป็นชื่อที่รู้จักแล้วก็ใช้ในปัจจุบันนี้ เมื่อมาถึงประเทศไทยนะคะ คนไทยก็เรียกกันหลายชื่อนะคะ เช่นโกปีคาแฟ แล้วก็กาแฟในที่สุดนั่นเองค่ะ แต่กว่ากาแฟจะกลายเป็นเครื่องดื่มเลิศรสจนถึงทุกวันนี้ก็ต้องรอจนถึงศตวรรษที่ 13 หลังจากที่ชาวอาหรับเรียนรู้วิธีการคั่วกาแฟแล้วก็นำมาบดก่อนชงดื่มในน้ำร้อนนะคะ จนทำให้สามารถดึงเอารสชาติของกาแฟออกมาได้สูงสุด จนกลายเป็นเครื่องดื่มที่ผู้คนทั่วโลกต่างชื่นชอบจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง ค่ะวันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ และที่มาของอาหารแล้วก็รวมถึงเครื่องดื่มที่เราคุ้นเคยกันไปหลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น pretzel croissant Caesar salad แล้วก็ตบท้ายด้วย coffee เครื่องดื่มยอดนิยมของคนทั่วโลก และในเมื่อวันนี้เราเปิดรายการด้วยคำคมเกี่ยวกับอาหาร เราก็เลยจะขอปิดรายการด้วยคำคมเกี่ยวกับอาหารอีกเช่นกันค่ะ ซึ่งคำคมนี้ก็เป็นประโยคทรงพลัง ของมหาตมะคานธีนะคะ บุคคลสำคัญของโลก ซึ่งได้กล่าวไว้ว่า It is health that is real wealth and not pieces of gold and silver. It is health that is real wealth. สุขภาพคือสินทรัพย์ที่แท้จริงนะคะ Health คือสุขภาพ wealth ก็คือทรัพย์สินหรือว่า ของมีค่านั่นเองนะคะ It is health that is real wealth. สุขภาพคือทรัพย์สินที่แท้จริง and not pieces of gold and silver หาใช่เงินทองไม่ และยิ่งในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิดแพร่ระบาดอย่างตอนนี้ คุณผู้ฟังก็คงจะเห็นด้วยนะคะว่า สุขภาพคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราจริงๆค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ดูแลสุขภาพของตัวเองและคนรอบกายด้วยการอยู่บ้านไว้เป็นดีที่สุดค่ะ และที่สำคัญถ้าหากจำเป็นต้องออกไปในที่ชุมชน ก็จำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง หมั่นล้างมือบ่อยๆ รวมทั้งใช้เจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ และในตอนนี้เวลาของรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษของเราก็ได้หมดลงแล้ว ดิฉันพรวี ธานิเทศผู้ดำเนินรายการก็คงต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ